สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ icestyle Channel นะครับผมวันนี้ก็แปลกหูแปลกตามากๆเลยนะก็เห็นผมตัวเป็นๆเลยนะไม่ได้มาแค่เสียงแล้ววันนี้ผมอยู่นอกสถานที่นะฮะอาจจะมีแบบเสียงรบกวนเล็กน้อยนะครับก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะฮะผมออกมาข้างนอกทำไมนะฮะเพราะว่าวันนี้ผมมาเล่นอีเวนต์ศึกชิงลูคาริโอ เอช อาร์ นะฮะซึ่งอะไรอ่าร้านที่ผมจะมาเล่นเนี่ย อีเวนต์เริ่มทุ่มครึ่งนะฮะแต่ว่าตอนนี้คืออะไรฮะเดี๋ยวมาดูกันนี่ฟ้าโปร่งใช่ไหมแบบว่าแดดยังมีอยู่เลยฮะเล่นทุ่มครึ่งแต่ว่ามาทำอะไรเร็วขนาดนี้ ซึ่งอีเวนต์ศึกชิงลูคาริโอครั้งนี้เนี่ย เราจะทำการเปิดซองอาคาน่าประกายแสงครับสิบซองแล้วก็เอาการ์ดที่เราได้มาเนี่ยมาจัด deck กันสี่สิบใบนะฮะแล้วก็วางไพ่สี่ใบแยกเป็นสองกลุ่มกลุ่มละสี่คนนะฮะแล้วก็ผู้ชนะในแต่ละกลุ่มจะได้ลูคาริโอ เอส อาร์ นะฮะแล้วก็เอาผู้ชนะของแต่ละกลุ่มสองคนมาชิงอีกทีนึง รถวิ่งรถวิ่ง เพื่อหาคนได้ลูคาริโอ เอช อาร์ นะครับตอนนี้ผมก็ขอตัวไปหาอะไรกินแล้วก็ไปเล่นบอร์ดเกมก่อนนะครับบาย ทุกคนตอนนี้เย็นแล้วนี่ เย็นแล้วอ่ะ กำลังจะโอ้โหย้อนแสงกำลังจะถึงเวลาแล้วนะฮะ ตื่นเต้นจังเลยนะเดี๋ยวผมจะทำการถ่ายตอนที่ผมแกะซองให้ดูนะว่าสิบซองผมได้อะไรบ้างนะ
เซฟเซฟเซฟ เซฟเหรอสวย ได้อะไรอ่ะ ขอไปตาหน่อยดิ เฮ้ย ได้มีตาพูดแล้วยากแล้ว ขอขอไปตาหน่อยครับผม เฮ้ย การนี้มัน
แล้วก็ประมาณนั้นเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปไว้ก่อน นี่ต้องดูการ์ดตัวเองสิต้องแบบยกไม่ต้องอ่านเอาแบบแค่เห็นการ์ดแล้วก็ดูแบบพยายามรวบรวมนั่นแหละโอเคผมขอถ่ายไว้ก่อนนะ
เรียบร้อยออกแล้ว เอสอาร์
แย่แล้วไปขู่ฝั่งตรงข้ามขนาดนั้น นี่มันไม่มีการให้กำลังใจกันเลย
ฟังใจใจแล้ว โอ้ย เงียบอ่ะพี่เงียบอ่ะ
นี่นี่หัวใจว่างไปเมื่อกี้ แต่ปกติที่ไหนแล้วไม่ไปไหนไม่รู้ไปเลยไปแล้วเข้าหา เฮ้ยสบายแล้ว เย้เดี๋ยวคุณซีป่ะ เล่นได้ปะ เอาแล้วไหนที่สอง เฮ้ยสองคนสองคนไปแล้ว ไม่ได้โอมาเพิ่ม ไม่อยู่ตรงนี้ไปเลย เขาเรียกว่าดวงถึงกัน เฮ้ยเดี๋ยวนี้ด้วย
เอาละครับผมตอนนี้ก็กลับมาถึงที่ห้องแล้วนะฮะก็ขอโทษด้วยที่เราไม่ได้แบบทำการถ่ายทำตอนที่เราแข่งไปนะฮะเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออเราก็เกรงใจคนอื่นนะเพราะว่าคนในร้านก็ค่อนข้างเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็เลยอ่า ตัดมาตรงตอนจบเลิกงานเลยละกันนะครับแล้วก็ผมถึงจะกลับมาที่ห้องแล้วแต่ว่าไม่ถอดแมสนะเพราะว่าอะไรอยากให้มัน continue ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับผมว่าเออเราใส่แมสตั้งแต่ต้นคลิปใช่ไหมเราก็ต้องจบแมสด้วยการใส่แมสเหมือนเดิมนะฮะโอเคก็สรุปผลกันนะครับผมอ่าผมเนี่ย ไม่ได้เลยเลย <laughs> เอ่อเล่นเนี่ยเล่นชนะแค่รอบเดียวนะครับผมแล้วก็นอกนั้นแพ้หมดเลยนะฮะก็ไม่ได้เป็นผู้ชนะในรอบเล็ก แล้วก็ไม่สามารถไปชิงรอบใหญ่ เอช อาร์ ได้นะครับแล้วก็เด็คที่ผมใช้เนี่ย เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้นะครับผมปิ้งนะผมก็เด็คนี่เลยที่ผมใช้ไปนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นงานแข่งที่ เอ่อเอาแน่นอนไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้เล่นเด็คแบบไหนยังไงจะได้ตัวอะไรมาใช้บ้างแต่ว่าเรามีไฮไลท์นะครับถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้ลูคาริโอ เอส อาร์ หรือ เอช อาร์ มาเป็นรางวัลนะครับแต่ว่าผมเปิดซองได้สิ่งสิ่งหนึ่งนะครับซึ่งทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วถ้าหากว่าดูคลิปมาก่อนหน้านี้นะนั่นก็คือ น้องเซเลน่า เอส อาร์ เดนที่จริงแล้วถ้าหากว่าเราได้ใบนี้ในการเปิดซองอะลูคาริโอยังต้องเอาอีกไหมเราต้องการเขาอีกไหมเนี่ยครับผมแล้วเมื่อเรามีเรามีน้องได้มาเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ชนะอีกคนหนึ่งเหมือนกัน นะครับผมแล้วก็นอกจากผมที่จะได้แล้วเนี่ยยังมีน้องอีกคนนึงนะครับที่อยู่ในอีเวนต์เหมือนกันก็ได้อีกคนหนึ่งนะฮะก็ได้เป็นคนละใบเลยนะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ลูคาริโอ เอส อาร์ เอช อาร์ นะฮะแล้วรวมถึง Lucky Draw ด้วยนะ Lucky Draw เราก็ไม่ได้เลยนะแต่ว่าได้น้องเซเลน่า เอส อาร์ มานี่ก็ใจชื้นนะฮะแล้วก็ถือว่าคุ้มแล้วแหละนะสำหรับการเล่นอีเวนต์ครั้งนี้ผมว่ามันเป็นการแข่งขันที่ สนุกดีนะแล้วก็มันมากเลยอ่ะคือเราไม่รู้เลยว่าเราจะได้ deck แบบไหนเอ่อเปิดซองมาได้อะไร นะฮะถึงแม้ว่า deck ที่เราได้ใช้เนี่ยมันจะไม่ได้ตรงตามที่เราต้องการนะฮะแต่ว่ามันก็ฟินตรงที่เราได้เปิดซองนี่แหละนะครับแล้วก็ได้ลุ้นเซเลน่า เอส อาร์ ด้วยนะครับ อย่างผมไง <laughs> ไม่อยากจะขิงนะฮะโอเคก็ท้ายคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเหมือนเดิมเลยนะฮะตอนนี้นะฮะคลิปแนะนำเด็คผมก็เหลืออีกแค่สาม อี พี นะครับก็จะครบหนึ่งร้อยคลิปแล้วนะครับโอ้โหเยอะมากเลยนะผมทำมาถึงร้อยคลิปเลยเหรอแนะนำเด็คพอคิดดูแล้วก็ตกใจเหมือนกันนะว่าแบบอุ้ยทำเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย นะฮะก็โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย วับ